ครับ สวัสดีครับวันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับที่ Isuzu King ยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง หาง่ายครับจะอยู่ใกล้ห้างโรบินสันนั่นเอง แล้วก็โชว์รูมของ Isuzu King ยนต์จะอยู่ติดถนนใหญ่ด้วย โดยถนนหลักที่พี่ต่ายอยู่ จะเป็นถนนเส้นบุรีรัมย์นางรอง วันนี้นะวันที่เราพบกันก็จะตรงกับวันเสาร์ที่ สิบห้า ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นั่นเอง ก็เดี๋ยววันนี้จะรีบทำขายรถคอกนะครับ แล้วก็ส่งไปต่อที่อู่ปากช่องวันจันทร์นะ แล้วก็ลูกค้าจะรับวันศุกร์ไม่แน่ใจว่าทันไหม แต่ว่าวันนี้นะครับ ก็มีรถรุ่นรถที่ FC ขอมาเป็นรุ่นไหน สองพันยี่สิบสอง หรือ สองพันยี่สิบสาม อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าไป ครับ แล้วก็จะเป็นเจ้าคันนี้นี่เองนะครับ ที่ทาง FC ของพี่ต่ายขอมาอยากดูรุ่นนี้สีดำหน่อยบอกเลยนะครับว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมันเป็นตัวขับเคลื่อนสองล้อยกสูงที่เป็นรุ่นแคปมันถือว่าท็อปที่สุดแล้วไม่มีใครเกินเจ้าคันนี้ไปอีกแล้ว แล้วก็เป็นที่น่าเสียดายมากๆนะครับที่รถรุ่นนี้ไม่ได้รับการผลิตในปี สองพันยี่สิบสาม แล้วนั่นเอง เพราะฉะนั้น ใครอยากได้ต้องเอาเป็นปี สองพันยี่สิบสอง เอาเฉลยนะครับ บางคนบอกว่า เฮ้ย ดูจากลายล้อแม็กมันต้องเป็น แซด พี แน่ๆเลยเป็น แซด พี แน่ๆ แต่มันเป็น หนึ่งจุดเก้า ออโต้หรือว่า สามจุดศูนย์ เกียร์ธรรมดาวะ อ่ะ เดี๋ยวพี่ต่ายจะมาเฉลยกันละกันนะครับ แม่ดำปีดำปอดมาเลยนะแกนะครับ อันนี้มันเปื้อนจากการลงเทรลเลอร์นะ ตอนมันมานะฝนตกพอดี รถคันนี้นะครับ มันชื่อรุ่นว่า Space Cab Highlander สามจุดศูนย์ เกรด แซด พี มีเฉพาะเกียร์ธรรมดาเท่านั้น แล้วราคาของมันนะครับ ก็อยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้นเอง รวมสีดำแล้วนะครับ ก็เรียกได้ว่าน่าเสียดายมากๆเลยสำหรับใครที่อยากได้เครื่อง สามพัน นะครับ ขับเคลื่อนสองล้อยกสูง มันมีเฉพาะรุ่นนี้เท่านั้น แต่ว่าไม่ได้ผลิตแล้ว อ้าวไม่เป็นไรนะครับ คันนี้นะ อยากดูถ่ายให้ดูนะครับ บางคนรอดูปี สองพันยี่สิบสาม ไฟหน้าของเขาเนี่ยได้ไฟหน้าแบบ Isuzu Vision Bi แอล อี ดี ไฟ Daylight มีมาให้นะครับ หลอดที่ใช้ก็ยังบอกที่บอกว่า bi แหละ ซึ่งมันแปลว่าสองนะครับ ใช้หลอด แอล อี ดี ไฟสูงไฟต่ำใช้เพียงแค่หลอดเดียวเท่านั้น และไฟตัดหมอกของมันนะครับ ก็ยังเป็นหลอด แอล อี ดี เช่นเดียวกัน เป็นเครื่อง สามจุดศูนย์ ที่คงความหรูหรามากๆ มาพร้อมกับหน้าตาที่เป็นกระจังหน้า สอง ชั้นโครเมียม โลโก้ Isuzu ก็จะเป็นสีโครเมียมเช่นเดียวกันแหมราคาเพียงแค่ แปดแสนเก้าหมื่น บาท แต่ว่าไม่มีแล้วใครได้เป็นเจ้าของเจ้าคันนี้นะ โอ้ก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ ตัวตัวรถนะครับเขาจะมีระบบความปลอดภัยที่มาถือว่าครบมากๆเลย เบรก เอ บี เอส มีมาให้นะครับ ระบบช่วยควบคุมการทรงตัว ออกตัวในทางลื่น ออกตัวในทางลาดชัน ลงทางลาดชัน เขาก็มีมาให้นะครับ ซึ่ง มันสำคัญมากๆเลย พวกระบบเหล่านี้นะครับ อย่างเช่นเจ้าตัว เอ บี เอส เนี่ย เวลาที่เราเหยียบเบรกแรงๆล้อเขาจะไม่ล็อกตาย มันทำให้เราสามารถควบคุมทิศทางของรถได้ แล้วก็ เขาเรียกว่ามันหลบได้ด้วยนั่นแหละ เออ ถ้าไม่มี เอ บี เอส มันลากล้อใช่ไหม มันก็หลบไปได้ โอ้ ฝนมาแล้วเว้ย เอากันใจต่อหนึ่งเดี๋ยวก็ไปถ่ายภายในกันนะครับล้อของมันเนี่ยจะเป็นล้อตัวเดียวกับเกรด M นะโอ้โหเป็นรถรุ่นเดียวเลยก็ว่าได้ที่ใช้ล้อขนาดเดียวกันกับตัวเกรด M แล้วก็สีเดียวกันด้วยนะครับโดยเบอร์ยางที่ใช้นะครับเป็น สอง หก ห้า หกสิบ สิบแปด Max ปัดเงาลายสปอร์ตนะครับกันสะเทือนของเขานะครับมาพร้อมกับอิสระปีกนกสองชั้นพร้อมด้วยคอยสปริงเสริมด้วยโช้คอัพแก๊สและมันยังมีเหล็กกันโคลงให้ด้วยนะครับนอกจากมันเขาเรียกว่ายังไงนอกจากฐานล้อที่มันกว้างแล้วมันมีระบบเหล่านี้ต่างๆเข้าไปเนี่ยมันยังทำให้มีความนุ่มความหนึบที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับมันก็เป็นเจ้าบันไดข้างของมันนั่นเองข้อมูลเยอะจัดนะครับพูดไม่ถูกพูดผิดพูดถูกไม่รู้ว่าจะพูดอะไรก่อนเออใจเย็นๆนะใจเย็นๆตัวนี้นะครับกระจกมองข้างของเขาเนี่ยมันก็จะมีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ด้วยเรียกได้ว่าสีของมันเป็นสีส้มที่โฉบเฉี่ยวแล้วก็น่าใช้มากๆเลยแล้วเวลาที่มันเปิดนะครับมันได้มันจะมีความปลอดภัยและก็ความหรูหราด้วยเหมือนรถยุโรปเลยใบปัดน้ำฝนแบบ built-in นะครับลองปัดดูแล้วเมื่อกี้นะครับปัดได้เงียบปัดได้สะอาดมากๆเลยทีเดียวแล้วก็เสาอากาศของเขาเนี่ยเป็นเสาอากาศที่ออกแบบให้มีความสั้นแต่ว่าการรับสัญญาณของมันนะครับเจียจะหนับมากๆเลยรับได้ชัดเจนแล้วก็ไกลนะครับรุ่นนี้มีสัญญาณการขโมยมาให้แล้วก็มือเปิดประตูของเขาเนี่ยมันจะมาพร้อมกับเจ้ากุญแจอัจฉริยะหรือว่ากุญแจ keyless นั่นเองโดยนะครับกุญแจอยู่ห่างจากประตูไม่เกิน แปดสิบ เซนกดสวิตช์สีดำตัวนี้เพื่อเปิดประตูเข้าไปภายในได้เลยกระบะของมันเนี่ยด้วยความที่เฮ้ยมันเป็นแคปนะมันจดรอยสามนะครับเพราะฉะนั้นกระบะของมันออกแบบ ให้มีขนาดที่ใหญ่นะครับแล้วก็ลักษณะของกระบะจะเป็นกระบะขึ้นรูปชิ้นเดียวลดรอยต่อนะครับ คือมันมีรอยต่อน้อยที่สุดทำให้มีความแข็งแรงทนทานนะครับลดโอกาสในการเกิดสนิมแล้วก็มิติกระบะของมันที่ใหญ่มันทำให้มันทุกได้เยอะด้วยนั่นเองตัวนี้นะครับมาพร้อมกับไฟฟ้ากระจกด้านหลังที่เห็นตรงนี้นะครับจะเป็นไฟเบรกดวงที่สามซึ่งหลายๆท่านก็อยากให้มันมีไฟเบรกที่ฝาท้ายนะครับเออดีไม่ดีมีทั้งหลังคาด้วยฝาท้ายด้วยเอาให้แสบตากันไปเลยนะครับส่วนเจ้าตัวล้อแม็กซ์ด้านหลังนะมันก็จะเหมือนกับด้านหน้านั่นแหละเป็นแม็กซ์ไลน์สปอร์ตขนาด สิบแปด นิ้วนั่นเองแต่ว่าแตกต่างตรงที่เจ้าตัวเบรกของมันเนี่ย ด้านหน้ามันจะเป็นตัวดิสเบรกด้านหลังเป็นดรัมเบรกสังเกตดูไหมแคปมันจะมีไอ้ตัวคีบตัวนี้เอาไว้รีดลมด้วยนะครับมันส่งผลในหลักอากาศพลศาสตร์ให้ลมมันหมุนคือมันเรียงกันไปตามใต้ท้องอะไม่ให้มันหมุนพลุงพลังอะเออมันลดแรงต้านเฮ้ยแล้วตัวนี้นะครับเชสซีมันมีขนาดที่ใหญ่มากๆเลยนะเพราะว่าการที่มันใหญ่เนี่ยมันจะบรรทุกได้เยอะนั่นเองทำไมต้องเพราะว่า <laughs> เพราะว่าเขาอยากให้มันบรรทุกได้เยอะและแข็งแรงนั่นแหละถึงทำให้มันใหญ่นะแล้วก็ตัวนี้นะครับระบบการสะเทือนของเขาเนี่ยเจ้าตัวแคปนะครับ แซด พี คันนี้มันมาพร้อมกับเจ้าตัวแหนบนะครับการสะเทือนของแหนบมันจะมีทั้งหมดสามแผ่นด้านบนจะยาวที่สุดนะครับให้ความนุ่มนวลส่วนแหนบบรรทุกก็จะเป็นสองแผ่นด้านล่างนั่นเองเวลาที่เราวิ่งไปนะครับตกหลุมไม่ให้มันกระเด็นกระดอนเห็นเจ้าตัวดำๆนี่ไหมมันเป็นโช้คอัพแก๊สนะครับช่วยให้ตัวรถมีความนุ่มและมีความหนึบนั่นเองตัวยางอะไหล่ของเขาเนี่ยก็จะเป็นขนาด สิบแปด นิ้วเช่นเดียวกันนะครับไฟท้ายรุ่นนี้มาพร้อมกับไฟท้ายรมดำแบบ แอล อี ดี นะครับกันชนท้ายใครที่เลือกเกรด แซด พี นะครับไม่ต้องไปซื้อเพิ่มเขามีมาให้เลยโอ้นะครับโอ้เป็นตัว เห็นแล้วตื่นเต้นนานๆทีเห็นเขานะครับ เป็นตัวแคปที่ท็อปที่สุดแล้วไม่มีใครท็อปเกินเขาแล้วนะ ในเครื่อง สามพัน เอาไปดูภายในกันดีกว่าไปว่ามันหรูหราขนาดไหนเพราะว่าฝนมาแล้วครับ แล้วก็ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาเป็นที่เรียบร้อยพี่ต่ายก็ต้องเอารถเข้าร่มก่อนนะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเปียกฝนไม่มันเปียกเรานี่แหละเปียกกระหม่อมบางด้วยหัวล้านด้วย เข้าร่มดีกว่า เอาเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างของเจ้าตัว Space Cab Highlander สามจุดศูนย์ เกรด แซด พี คันนี้มาไล่ตั้งแต่บานแคปของเขาเลยแล้วกันบานแคปของมันเนี่ยออกแบบให้มีความกว้างนะครับ เปิดได้มากถึง เก้าสิบ องศา มีจุดยึดของตัวน็อตนะครับ มันมีมากถึง สอง จุดด้วยกันนะครับ ด้านล่าง สอง ตัว ด้านบนอีก สอง ตัวนะ มันมีความแข็งแรงทนทานนะครับ แล้วทำไมมันถึงทำให้เปิดได้กว้าง การที่มันเปิดได้กว้างนะครับ มันทำให้เวลาที่เราจะเข้าไปใช้พื้นที่บริเวณ เจ้าตัวแคปของมันเนี่ยสามารถเข้าไปแบบง่ายๆ หรือเอาของเข้าไปวางนะครับ เข้าไปนั่งหรือเข้าไปนอน เออ ก็สามารถเข้าไปได้แบบง่ายๆ เพราะว่าแคปของมันมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็ประตูเปิดได้กว้างนั่นเอง ตัวนี้นะครับจะเป็นตัวกล่องที่เก็บเครื่องมือของเขานะ มันจะมีอยู่สองกล่อง กล่องหนึ่งกล่องหลอกนะ อันนี้เราจะอาจจะสามารถนะครับไปซ่อนเงินเมียได้แต่เมียก็รู้อยู่ดีแหละ เออ เพราะว่าเขาต้องเปิดดูถูกไหม <laughs> ใครที่ซ่อนเงินเมียเลิกคิดเถอะนะ เป็นคนดีของสังคมนะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นนะครับในส่วนของตัวแม่แรง ตัวเครื่องมือถอดยางอะไหล่ก็มีมาให้ ส่วนพื้นห้องโดยสารของเขาเนี่ย มันจะเป็นเจ้าตัวพรมสีดำนะครับ เรียกได้ว่าโอ้โห มันพรีเมียมมากๆสำหรับเจ้ารถคันนี้ตัวนี้นะครับมันจะมีบุนุ่มด้านหลังมาให้ด้วยเวลาที่เรานั่งเนี่ยไม่เจ็บหลังมาพร้อมกับตัวผ้าบุหลังคานะครับ รุ่นนี้มันจะเป็นผ้าบุหลังคาที่เป็นสีเทานะครับ แล้วก็มีเจ้าตัวลำโพง surround sound ด้านบนด้วยไฟส่องสว่างของมันนะครับ มีมากถึง สอง จุดนะครับ ตรงกลางแล้วก็ด้านหน้านั่นเอง ทีนี้เดี๋ยวพี่ต่ายให้ดูนะครับ ตรงอื่น เอ้าแผงประตูของมันจะเป็นแบบไหนหรูหราเหมือนรุ่นอื่นไหมพูดก็พูดนะครับ มันมีความหรูหราไม่แพ้ตัว แซด พี ที่เป็น สี่ ประตูเลย มีบุนุ่มเข้ามาให้เดินด้วยด้ายสีเทานะครับ สวิตช์ควบคุมกระจกไฟฟ้าของเขาเนี่ย ก็จะมาเป็นสีดำเงา พับกระจกมองข้างด้วยไฟฟ้าได้แล้วกดพับตรงนี้นะครับทุกคน แล้วก็จะให้มันกางออกแล้วก็กดตรงนี้เดี๋ยวพี่ต่ายลองดูนะเนี่ย เห็นไหมมันกางออกแล้ว เวลาที่จะปรับนะครับก็ง่ายมากๆ เราก็เลือกฝั่งขวาหรือฝั่งซ้ายนะครับ แล้วก็โยกเอาเหมือนจอยเกมเลยง่ายมากๆนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับที่ใส่ขวดน้ำได้มากถึง หนึ่งจุดห้า ลิตร มีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ ลำโพงขนาดใหญ่ด้านข้างก็มีมาให้ เอ้า ทีนี้เดี๋ยวไปดูตัวเบาะกันบ้าง รุ่นนี้นะครับจะมาพร้อมกับเบาะที่สามารถปรับไฟฟ้าได้มากถึง แปด ทิศทาง ทรงเบาะของมันดูสปอร์ตแล้วลงตัวมากๆ แถมยังมาพร้อมกับเจ้าตัวเทคโนโลยี Coolmax นะครับ โอ้นั่งนุ่มแล้วก็ไม่ร้อนด้วย เอาดู เฮ้ย มันเป็นแคปรุ่นเดียวเลยนะ ที่มีเบาะไฟฟ้าเข้ามาให้นอกจากเจ้าตัว แซด พี Auto แล้วมันจะเป็นรุ่นเดียวเลยไง เป็นสองรุ่น สองรุ่นนะครับ แต่ว่ารุ่นนี้ไม่ได้ผลิตแล้วเสียดายมากๆเลย เอาทีนี้เอาเบาะมันนะพี่ต่ายให้ดูแล้ว ทีนี้มาดูเจ้าตัวพวงมาลัยของเขากันบ้างนะครับ ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ย มันเป็นพวงมาลัยสปอร์ตแบบ สาม ก้านนะครับ ตัวนี้มันจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะ มันไม่ได้เอียงนะพี่ต่ายเอียงล้อมันเฉยๆนะครับ ซึ่งสปอร์ตลงตัวนะครับ ด้วยหนังที่มันดูหรูหรา แล้วก็ตัวนี้มันจะเป็นฟังก์ชันที่สามารถควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยได้นะครับ แสดงว่าเราไม่ต้องละสายตาออกจากท้องถนนนะครับ เวลาที่เราควบคุมเครื่องเสียงตัวนี้ แล้วก็ฝั่งขวานะครับ อีกอุปกรณ์เพื่อความอำนวยความสะดวกสบายนะ ก็มันจะเป็นเจ้าตัว Cruise Control เวลาที่เราเดินทางไกลๆ เราสามารถควบคุมความเร็วจากพวงมาลัยได้ตรงนี้ตรงนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับมาตรวัดแบบ Super Vision นะครับ ปรับปรับแสงให้เหมาะกับสายตาของเราได้นะครับ แล้วก็ข้อมูลขับการขับขี่ต่างๆ มันออกแบบให้มีความครบถ้วน แล้วก็เป็นสากลมากๆเลย บริเวณคอนโซลด้านหน้านะครับ มันมีการบุนุ่มมาให้ด้วยหนังนะครับ แล้วก็เดินด้วยด้ายสีเทา มันหรูหรามากๆเลย แล้วก็ใครที่เลือกใช้รุ่นนี้นะ โอ้โห หรูไหมหรูไหมหรูนะนะครับ มันที่สำคัญนะครับที่ปี สองพันยี่สิบสาม ไม่มีแกไม่มีเนี่ย ก็คือระบบนำทางเจ้าคันนี้นะครับ มันยังมีระบบนำทางให้เรียกได้ว่าไม่มีสัญญาณอินเทอร์เน็ต ฉันก็สามารถไปได้นะ เป็นหน้าจอ touch screen แล้วก็แยกการทำงานซ้ายขวานะครับ หน้าจอมันใหญ่มากถึง เก้า นิ้ว มีกล้องมองหลังให้ด้วยเดี๋ยวพี่ไก่ให้ดูกล้องมองหลัง นี่โอ้โหเห็นได้ชัดเลยนะครับ เห็นยันตะกร้ากุญแจที่วางอยู่ตรงเสานู่นแหละนะครับ แล้วก็ตัวนี้แอร์นะครับ เป็นเจ้าตัวแอร์ดิจิตอลนะครับ แยกอุณหภูมิด้านซ้ายด้านขวา มีฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า สปอร์ตเร้าใจนะครับ ด้วยเกียร์ธรรมดา หก สปีด ให้อัตราทดที่ต่อเนื่องนอกจากขับสนุกแล้วก็มีความประหยัดน้ำมันด้วยนะ มันมีเกียร์ overdrive สองตำแหน่งคือเกียร์ห้าแล้วก็เกียร์หก เกียร์ห้าก็ประหยัด เกียร์หกก็ประหยัดประหยัดนะครับ ส่วนฐานเกียร์ของมันเนี่ยออกแบบให้หรูหราเหมือนรถเก๋งเลยนะครับ เป็นสีดำ piano black แล้วก็หุ้มด้วยหนังให้นั่นเอง แหม สองพันยี่สิบสอง ยัง present ได้มันขนาดนี้นะครับ เดี๋ยว เดี๋ยว สองพันยี่สิบสาม มาเราเอาให้มันระเบิดระเบ้อไปเลยนะ ตัวนี้นะครับเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ต้องบอกเลยว่า มีเพียงรุ่นเดียวเท่านั้นที่เป็นขับเคลื่อนสองล้อที่ใช้เครื่องยนต์ สามจุดศูนย์ นะครับ ก็คือเจ้าตัว Highlander คันนี้นี่เอง แซด พี นะ เป็นเครื่องยนต์นะครับ สามพัน ซีซี มีเทอร์โบแปรผันที่ควบคุมการทำงานด้วยไฟฟ้านะครับ แล้วก็ มันให้พละกำลังแรงม้าของมันเนี่ยหนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า แล้วก็แรงบิดนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร เอาเป็นยังไงกันบ้าง หลายๆท่านเสียดายจับจองรุ่นนี้ไม่ทันนะ เอาไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวอาจจะมีรุ่นอื่นมาทดแทนก็ขอให้ FC ทุกท่านนะครับ สุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนนะครับ เดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้า วันนี้เป็นเวรเช็ดรถนะ เดี๋ยวไปเช็ดรถก่อน